เริ่มต้นวันนี้มากินแหนมเนืองที่จังหวัดอุดรธานี วี ที แหนมเนืองนะครับ จากขอนแก่นนะครับ ขับรถมากินแหนมเนืองที่ วี ที จังหวัดอุดรธานีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปไหนต่อก็ดูอีกทีนึงก่อนนะครับ วันนี้ขอกินแหนมเนืองให้อร่อยก่อน วันนี้มากับคุณตุลสองคนนะครับ ครับ หลังจากกินแหนมเนืองเสร็จแล้วก็มาต่อที่คำชะโนดนะครับ มาถึงเวลาก็เกือบสี่โมงครึ่งพอดีนะครับ กำลังจะปิดพอดี แต่เขาก็ให้เข้าอยู่นะครับ มากับคุณ จิกันสองคนนะครับ มากับคุณจิกันสองคน ให้มีโชคมีลาภ เดี๋ยวว่าเจ็บเท้านะครับ ดูนะครับ ดูเท้า เท้าเปล่านะครับ เดินมา เท้าเปล่า นี่นะครับ นี่คือ ป่าคำชะโนดนะครับ หลังจากกินแหนมเนืองเสร็จที่ วีทีอุดรธานีนะครับ เราก็มาที่คำชะโนดกันต่อ เกือบจะไม่ทันได้เข้านะครับ เขากำลังจะปิดพอดี
เป็นครับทุกท่านนะครับ แล้วก็ดูจากการวิ่งเดียวนะคุณคุณครับทุกองค์เลยนะครับ ทำบุญก็ปัจจัยนะครับหยอดตู้เลยนะครับ ที่จริงเลยครับ
ขากลับก็ได้ขากลับก็ได้
ก็จัดปัจจัย
ขากลับ จ้า
ท่านใดนะครับมีความประสงค์ที่จะเอา
หรือตู้บริจ จาคก่อนไปบริจาคก่อนก็ได้ไป
เชิญครับ อนุโมทนาสาธุ เอาไปฝากไว้กับลูกหลานครับ สาธุสาธุลูกหลานขอศรัทธาสีดอกไม้พวงมาลัยดอกพวงบุหรี่ ปัจจัยปัจจัยที่เป็นสิริมงคลให้กับลูกหลาน พร้อมกับมาลัยบารมี
อืม
สาธุอนุโมทนาบุญครับ อนุโมทนาบุญครับ เชิญเลยครับ
<laughs> ลื่นลื่น นะครับ ตอนนี้เรา กำลังเข้าไปดูครับ อ่าต้นมะเดื่อยักษ์ ครับที่คำชะโนด มากับคุณตุ้ยนะครับวันนี้ นี่ครับต้นมะเดื่อยักษ์
เออนั่งลงข้างหน้าก็ได้ เฮ็ดงามๆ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 เอาไปไป ตามเถอะ ไปตาม
คำชะโนดเกาะสวรรค์เราเคยเที่ยวงานวันบวงสรวงนาคา ปู่ศรีสุโธยาศรีปทุมมา ใต้ต้นชะโนดที่ให้คำมั่นสัญญาวันนี้ลบหน้าไปจูจีกับใครวันนี้ลบหน้าไปจูจีกับใคร บ่าวน้องคายใจหลอกลวงมางานบวงสรวงไปนี่ควงแฟนคนใหม่ น้องยืดซึมจนแทบจะลืมหายใจ ไม่น่าละโทรไปบ่รับสายกดไลน์โทรไปไลน์ก็บล็อกออกจากแฟนกดไลน์โทรไปไลน์ก็บล็อกออกจากแฟน ตำนานนะคะหักลมหักเออเพลง เฮ้เฮ้มา จุกแนน จุกแน่นแขนจะลอยอยู่วางอกคือจังตกต้นชะโนดเขาเคลียร์คลอกันวานโยนปลดถ้าเข้าแล้วว่าโจ เหงาส่งลงน้ำตาย้อยลงบอกบอกคือ
แต่บ่ได้มาใส่ประโยชน์เลย
ออกอาการช็อกมันโดนมัดนอกเข้าใบ
ชมฟรี
กา สุดลงนาง รักพังทลาย มองยิ่งช้ำตามไปดู เดินควงคู่เขาเขาคลอแทนอ จับมือกันตีดังลั่นเสียงคอ จูจีกันไม่อายไทยบ้านเขามองไว้รอยนาคาส่งสายตายิ้มย่อง
ตรงนี้เป็นบึงใช่ไหม เกาะกลาง
พระประคองไปชมปองพญานาคชมปองพญานาคไปชมปองพญานา
เกาะกลางน้ำ นี่ ตรงนี้มีแห
ค อย่าหลักเต้นผู้เดียวเด้ออย่าหลักเต้นผู้เดียว หักลม หักลมคือจมลงบาดาลแล้วเดี๋ยวข้อคนใจบ่แน่เจ็บสวงในใจคักแท้ คักแท้แพ้ใจเราเนาใน ใจสะไว้น้ำตาย้อยลงปกปกเฮ้อเฮ้อมันช้ำในอกไรหนทางจะเยียวยา เบาน้องคายนา ตัวใจขาด
คนเดินลาดตระเวนบ่เนี่ย อืม
สะอาดดี
อืม <laughs> เป็นทางเข้าเนาะ เป็นสุดทางเลย สุดทางเป็นทางเข้าเนาะ
<laughs>
เป็นสุดทางเลย สุดทาง อยู่ที่ที่ไหนครับ ตุลยลา จังหวัด